สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบกันนะครับ ก็ตอนแรกก็ว่าจะเฉลยข้อสอบนะครับ ทุกครั้งแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเพิ่งได้มาทำนะครับ ก็มาเริ่มที่session แรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะพยายามเฉลยทุกตอนที่ลงเนาะนะครับ มาดูข้อแรกกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง Wild animal endanger นะครับ ข้อนี้วิธีการหาคำตอบก็คือประธานของเรานะครับ ก็คือคำว่า wild animal ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น subject ใช่ไหมครับ แล้วคำที่คำกริยาที่ตามมาใช่ไหม ถ้าเผื่อว่าเป็นเติม ing เนี่ย มันจะต้องมี verb to be อยู่ข้างหน้านะครับ มันถึงจะทำให้คำกริยาเนี่ยถูกต้องตามหลัก grammar นะครับ ตามหลังเอ่อ verb to be นะครับ ตามหลัง verb to be is am are เนี่ยนะครับ มันก็ตามหลังได้เป็น verb สองแบบนะครับ ก็คือ verb เติม ing หรือว่า verb เติม ed นะครับวันนี้ผิดแน่นอนเพราะว่าไม่มี verb to be อยู่ข้างหน้านะครับโอเค แล้วถ้าเผื่อว่าทำไม่ถูกล่ะ ตัวนี้คำว่า endanger แปลว่าทำให้เป็นอันตรายนะครับ มันขึ้นต้นประโยคมาเป็นสัตว์ที่น่าจะเป็นถูกกระทำนะครับ ถูกทำให้เป็นอันตราย เพราะฉะนั้นควรจะเป็นรูปแบบของ passive voice คือ subject บวก verb to be นะฮะ แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่ สาม นะครับ endangering ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น endanger ที่เติม ed โอเคนะครับผม ข้อ สอง Before issuing the its final report นะฮะ E P A will confer ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ไปดูนะฮะเอ่อข้อนี้คำตอบเป็นข้อ C นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า determine นะฮะ in order to determine เนี่ย มันจำเป็นจะต้องเออตามด้วยคำนามนะครับ มันมีคำว่า that นะครับ that มันใช้ได้กับหลายกรณีนะครับเอ่อถ้าเผื่อว่า that เนี่ยทำหน้าที่เป็น determiner ตัวนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันซ้ำกันกับคำว่า the นะครับ สรุปแล้วคำว่า that เนี่ยมันเป็นส่วนเกินนะครับ หรือว่ามันเพิ่มขึ้นมาโดยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อ C นะครับ มีใครตอบข้ออื่นไหมฮะนะครับ who เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ people อยู่แล้วใช่ไหมครับ before issuing อ่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ พวกเรารู้ไหมครับว่าโครงสร้างประโยคแบบนี้มันเป็นประโยคแบบไหนฮะ before issuing its final report นะฮะ ตัวนี้มันเป็นโครงสร้างแบบ reduce นะครับ reduce adverb clause นะครับอ่า reduce adverb นะครับ clause นะครับ A D V นะครับ เนี่ยเราไปหาดูนะครับ โครงสร้างแบบนี้ถ้าเรารู้ก็แสดงว่าเราเข้าใจโครงสร้าง grammar ได้ดีมากเลยนะฮะ ข้อ สาม นี่ก็ถ้าเรารู้จุดนะ มันง่ายนิดเดียวเลยคำว่า though เนี่ยต้องตามด้วยประโยคนะครับ though เนี่ยต้อง follow by sentence นะฮะ sentence นะฮะ หรือว่า clause นะครับ clause กับ sentence ต่างกันยังไงครับ clause คืออนุประโยคนะครับ ตัวนี้คืออนุประโยค sentence ก็คือประโยคที่สมบูรณ์นะ พวกเราไปดูกันนะครับ clause มันไม่สามารถที่จะเป็นประโยคที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ มันจะต้องไปอยู่ร่วมกับประโยคสมบูรณ์อีกประโยคหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจได้อย่างละเอียดนะครับ แต่คำว่า though นะครับ มันตามด้วยอะไรครับ a great number of gestures นะครับ though the great number of gestures ตัวเนี้ยมันเป็นวลีนะครับ มันไม่ใช่ประโยคหรือว่าไม่ใช่อนุประโยคนะครับ เพราะฉะนั้นผิดข้อ A เนี่ยผิดเลยนะครับ โอเคนะครับข้อที่ สี่ นะครับ ข้อที่ สี่ ตัวนี้นะครับ ข้อที่ผิดคือข้อไหน ก็ต้องเป็นข้อ D นะครับทำไมข้อ D ถึงผิด เพราะว่านะครับ เพราะว่าคำว่า inspire นะครับ มันเป็น causative verb นะครับ C A U S A T causative ก็คืออมันเหมือนคำที่เหมือนให้ใครสักคนทำอะไรให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ causative นะครับ เป็น grammar ตัวนี้ หมายความว่านะครับ ตามโครงสร้างของมันก็คือ verb บวก noun หรือว่า pronoun นะฮะ แล้วก็บวก to แล้วก็ตามด้วย verb อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนเป็นนะครับ inspire them to succeed นะครับ inspire them to succeed S C E E D นะครับ succeed ไม่ใช่ success succeeding นะครับ จะต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับนะมีข้อสงสัยไหม ข้อสุดท้ายนะครับ if the term have had been better if the term had been better เห็นคำว่า if เรารู้ทันทีเลยเป็นโครงสร้างแบบ causative นะครับ หรือว่าเป็น if clause ประโยคที่แสดงถึงเงื่อนไขนะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบไหนล่ะนะครับ มันเป็น verb สาม ใช่ไหมครับ เป็น had been นะครับ เป็น past perfect เลยนะครับ ถ้าเป็น had been นะครับ มันเป็น causative หรือว่า if clause เป็นแบบที่สามนะครับ แบบที่สามโครงสร้างมันก็คือ subject บวก had แล้วก็บวก verb ช่องที่สามใช่ไหมครับ ประโยคต่อมาก็จะเป็น subject บวก would นะครับ แล้วก็บวก have แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่สามนะครับ causative ถ้าเผื่อว่าเป็นขั้นสูงสุดนะครับ มันจะเป็น perfect tense นะครับ แค่จำว่ามันเป็น perfect tense ตัวแรกเนี่ยจะเป็น past แล้วก็ตัว สอง ก็จะเป็น present นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าตัวข้อ B ของเราเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนเป็น would แล้วก็ตามด้วย have แล้วก็ accept ที่เติม ed นะครับนะฮะโอเคนะครับ สรุปข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับ part of speech นะครับ มีประธานก็ต้องตามด้วยกริยา แต่กริยามันไม่ถูก ข้อที่สองนะครับ เป็นเรื่องของอการใช้คำที่มันซ้ำซ้อนนะครับ determiner นะฮะ ข้อที่ สาม เป็นเรื่องของการใช้คำว่า though นะครับ though ตามด้วยประโยค ข้อที่สี่นะฮะ มันเป็นเรื่องของ causative นะครับ ซึ่งมีคำว่า inspire เนี่ยเป็นคำที่เราจะต้องจำนะครับ เดี๋ยวจะแปะคำ causative ที่เราต้องจำเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการทำข้อสอบด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับ เป็นเรื่องของอะไรฮะ if clause นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้าครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ